นาฝั่งนี้สามารถไปถ่ายรูปได้นะคะ แต่อย่าลงไปพื้นที่นานะคะ แล้วครูจะพาไปนาคุณตาสมานนะคะ ซึ่งคุณตาสมานก็มารอรับแล้วนะคะ นะคะ เพราะว่านาคุณตาสมานนะคะ มีทางอำเภอแล้วก็ทางเกษตรจังหวัดนะคะ มาเรียนรู้งานกับนาคุณตาสมานเนาะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราจะเดินไปได้ไหม ไม่ไกลค่ะลูก เดินออกตรงนี้แล้วนาคุณตาสมานอยู่ตรงนี้นี่ ติดกัน นะติดกัน เดี๋ยวคู่ขี่ซาเล้งเอาลำโพงไปหานะคะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเปิดเพลงให้แห่ไปเลยค่ะ นะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ที่เราเห็นความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเป็นการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเรา ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกษตรกร ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องทำไร่ไถนาอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเราสามารถน้อมนำเอาสิ่งนี้ ไปใช้ กับ อาชีพของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าจะเป็นนักธุรกิจนะคะ เพราะอะไร เพราะแนวทางนี้เป็นการดำเนินการแนวทางตาม สายกลางค่ะลูก เหมือนหลักของพระพุทธเจ้าเลย มัชฌิมาปฏิปทานะคะ เป็นการดำเนินชีวิตตาม ทางสายกลาง เข้าใจไหมคะคุณโน่ คุณโน่เข้าใจแล้วทีนี้หลักนี้ มีอะไรบ้าง ซึ่งหลักนี้นะประกอบด้วย5ส่วนนะคะ ส่วนที่1ก็คือแนวคิด อย่างเช่นที่ครูพูดไปนะคะ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่แค่ เกี่ยวกับทำไร่ไถนานะคะ แต่เป็นการน้อมนำ มาใช้ในชีวิตประจำวันทุกอาชีพนะคะ ต่อไปก็คือ คุณลักษณะของแนวคิดนี้นะคะ เป็นแนวคิดที่ดำเนินตามทางสายกลาง ซึ่งไม่เคร่งครัดเกินไป แล้วก็ไม่ หย่อนยานเกินไปนะคะ เป็นการผสมประสานนะคะ ให้เข้ากับชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งไม่เคร่งครัดเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไปนะคะ เหมือนเราจะออมเงินอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่ามีเงิน100จะออม100แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นส่วนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเงินออม เพื่อเงินฉุกเฉิน อันนี้คือเหลือกินเหลือใช้ค่อยออมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ต่อไปยกขึ้นสูงๆแนวสองนม ต่อไปคือคำนิยามนะคะพอประมาณพอประมาณคืออะไร พอประมาณก็คือเหมือนที่พูดไปนะคะเหลือเก็บนะคะคำนิยามที่สองก็คือความมีเหตุผล ในการดำเนินชีวิตนะคะต้องมีเหตุผล เหตุผลในการใช้ชีวิตเหตุผลในการเหมือนเราจะออมเงินเหตุผลในการออมนั้นๆนะคะ ไม่ใช่ว่า ในการใช้เงินอยากใช้อะไรก็ใช้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ไร่ที่นาของฉันอยากทำอะไรก็ทำแบบนี้ก็ ไม่ได้นะคะต้องมีเหตุผลด้วยว่าในการขุดสระเนี่ยเข้าสิขุดจังไหน นะคะ ในการ ทำไร่ไถนาเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าไม่มีเหตุผลในการทำหรือว่าไม่มีทฤษฎีในการทำ เป็นจังไหน อาจจะไม่สำเร็จลุล่วงไปได้นะคะต่อไป3มีภูมิคุ้มกันมีภูมิคุ้มกันในที่นี้คืออะไรพร้อมที่จะรับกับผลกระทบทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็น หนึ่งละ ด้านเศรษฐกิจสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแปลงไปเสมอนะคะพร้อมเศรษฐกิจโลก
เดินทางนี้กูจะเดินทางนี้
คำนิยามนะคะมาดูกันต่อไปเงื่อนไขในที่นี้นะคะต้องประกอบด้วยความรู้นะคะ ถ้าเราไม่มีการเรียนรู้หรือว่าเราไม่รู้สิ่งนั้นๆเมื่อเราทำไปมันจะสำเร็จไหมคะ มันก็จะไม่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาเรียนรู้กับชุมชนในท้องถิ่นของเรานะคะเพราะว่า จะให้ครูสอน มันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าบางทีครูก็อาจจะรู้แค่ความรู้ทฤษฎีนะคะส่วนปฏิบัติจริงเราต้องได้มาลงมือปฏิบัตินะคะเพราะว่าครูไม่สามารถไปสอนนักเรียนได้ว่าวิธีปฏิบัตินี้มันเป็นยังไงนะคะดำหน้าเฮ็ดจังไดหาลังเทือคู่กับดำบ่เป็นนะคะ นะคะ แนวทางการปลูกผักปลูกพืชสวนพืชไร่อันนี้ปลูกยังไงบางทีครูก็ทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้กับชุมชนในท้องถิ่นนะคะ ต่อไปก็คือแนวทางปฏิบัติแล้วก็ผลประโยชน์นะคะเมื่อเราลงมือแล้วนะคะหว่านพืชต้องหวังผลถ้าไม่หวังผลมันก็จะขาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้นะคะแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมันก็คือวิธีการในการดำเนินชีวิตทางสายกลางนะคะให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงคืออย่างไผ่หู คือเค้ก โอ้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะประกอบด้วย3ห่วง2เงื่อนไข3ห่วงคืออะไร สามห่วงคืออย่าง
ความ พอ
มีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ อย่างเช่นที่บอกไปความพอประมาณก็คือความ พอดีไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป อันนี้คือพอประมาณนะคะ มีเหตุผลในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิตนะคะ การตัดสินใจทุกอย่างต้องไตร่ตรองตรีตรองเสมอนะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน อย่างเช่นที่พูดไป ภูมิคุ้มกันก็คือ พร้อมที่จะรับกับผลกระทบต่างๆนะคะสองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขของความรู้นะคะ ต้องมีความรู้คู่คุณธรรมนะคะ อย่างเช่นที่เขาพูดไปนะคะ ความรู้ในเรื่องที่เราจะทำนะคะ แล้วก็พร้อมกับคุณธรรมนะคะ คุณธรรมที่เรานี่แหละ น้อมนำมานะคะ ตามหลักของพุทธศาสนานะคะ อริยสัจสี่ ท่องไปแล้วนะคะ อริยสัจสี่กับมรรคมีองค์แปดนะคะนี่คุณธรรมนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือ พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะทีนี้พระองค์ก็เลยได้น้อมนำ ทฤษฎีขึ้นมาทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแนวคิดทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับ การแบ่ง พื้นที่ ซึ่ง แนวคิดทฤษฎีใหม่นี้นะคะ จะมีพื้นที่ทั้งหมด 20 ไร่20 ไร่นะคะ โดยประมาณถึงจะทำได้นะคะ หรือว่าอ่ะ15 ไร่ก็น่าจะทำได้เนาะในความคิดของครูนะคะ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน 4 ส่วนยังไง30%เป็นแหล่งน้ำนะคะ แบบนี้อันนี้ก็คือแหล่งน้ำแต่ถามว่านาครูถึง 30% ไหม มันก็ไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นครูจึงจะพาไปเรียนรู้กับนาด้านข้าง นะคะ ซึ่งท่านได้รับการชื่นชมจากเกษตรจังหวัดแล้วก็เกษตรอำเภอแล้วนะคะว่าเป็น แนวคิดทฤษฎีใหม่นะคะอ่ะต่อไปที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะ ก็ต้องมีที่อยู่ประมาณ 10% 10% ของ ที่นานั้นๆนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นทำพืชสวน
30%
30% ปลูกบักม่วง ปลูกบักมี่ ปลูกบักฮุ้ง ปลูกบักซีดานะคะ เขาเรียกว่าไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นนาข้าว แล้วก็ทำเป็นเกษตร อีก 30% ปลูกอ้อย ปลูกมันนะคะ พวกไม้ล้มลุกต่างๆนะคะ ปลูกข้าวโพดอย่างนี้ก็ได้ เพื่อที่จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือแนวคิดทฤษฎีใหม่ ถ้าสมมุติว่าครูเล่าทฤษฎีประมาณนี้ เราจะมองเห็นภาพไหม
มอง
มองเห็นภาพจะนึกออกบอกว่า 30%เป็นจังไหนที่หน้า มันจะแบ่งจังได มันก็ไม่ออกเนาะเพราะฉะนั้นครูเลยพาเรามาลงพื้นที่ดูนะคะ พร้อมหรือยัง ระหว่างนี้ครูจะให้เวลาเก็บภาพในนาด้านข้าง แล้วก็นาครูประมาณ กี่นาทีดีคะ ประมาณ5 นาทีเนาะ แล้วเราจะทยอยไปนาคุณพ่อสมานกันนะคะเดี๋ยวครูจะเอา ลำโพงขึ้นซาเล้งนะคะครูเสียสละให้เดี๋ยวครูจะขับซาเล้งเอง นะคะ แล้ว <laughs> เดี๋ยวครูเสียสละขับซาเล้งเองทั้ง4 คนนะคะ แล้วเราก็เดินตามก้นไป ดีไหม
ดี
ดีนั่นแหละครูเสียสละแล้วนะคะ